กายก็มีใจ ร่างกายนี่ไม่ใช่ของเรานะของคุณพ่อคุณแม่ ใจจึงเป็นของเรา ในตัวของเราถ้าไม่มีใจก็เรียกว่าคนตายกันในหีบนั่น <coughs> นั่นเพราะไม่มีใจ ทำไมถึงไม่มีใจก็เพราะไม่มีลม นั่นเพราะฉะนั้นในการทำบุญคือการดูลมไม่ใช่เอาข้าวต้มขนมเอาสิ่งเอาของมาถวายว่าทำบุญนี่คนไม่เข้าใจทำบุญถวายพระทำบุญถวายพระนะอันนั้นทำทาน สำหรับพระสงฆ์นุ่งห่มเนี่ยเป็นย้อมสีสบงจีวร นะสำหรับร่างกายนะสำหรับใจมีอย่างเดียวคือลม นั่นสำหรับบุญอย่างเดียวคือลมนั่นอาหารใจนั่นของรักษาใจคือลมนั่นยารักษาใจคือลม นะสังขารร่างกายไม่มีอะไรรักษาได้หรอกทำเฉยๆทำเห่อกันนี่คนไทยชาวพุทธไม่รู้เรื่อง หาของมาปิดมันปิดไม่ได้หรอกเกิดแล้วแก่เจ็บตายคำพูดของพระเจ้าได้ยินไหม สังขารก้อนนี้เกิดแล้วแก่เจ็บตายพ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือล้มหายไปใครอยากตายเรา ครับ นั่นความเป็นจริงทำได้แต่ไม่ทำก็ไม่เป็นไรแต่เห่อกันไปค่อยเข้าใจเฉยๆบุญย่อมรักษาถ้าทำบุญแล้วไม่เป็นไร อันนี้หนักเรื่องทำบุญนะบุญอาหารใจใจนี่ โควิดจะกี่ประเภทมันเข้าไม่ถึงใจหรอก นะ มันก็เข้าถึงร่างกายร่างกายมันภาชนะทองรองรับเครื่องรองรับเกิดแก่เจ็บตายจะไปห้ามได้ยังไง โรงพยาบาลที่ไหนก็ห้ามไม่ได้หรอกรักษาถึงหายแล้วก็ยังอยู่คือตายนั่นแต่โรงพยาบาลของพระเจ้าถ้ารักษาได้ไม่มีเกิด เมื่อเราไม่มีเกิดเราแก่เจ็บตายมาจากไหน นี่คนนั้นไม่เข้าใจทำบุญทำบุญทำบุญไปไหนก็เอาค่อยว่าทำบุญทำบุญนะทำบุญอาหารใจเราไม่ได้ซื้อเอาจุดนี้ง่ายไหมของพระพุทธเจ้าสอน ยาให้มาตั้งแต่ที่ไหนที่ไหนตั้งแต่พระเจ้ายาพระเจ้าสอนพระหรือญาติโยมก็ไปทำก็ได้นะ ยารักษาใจ ใจก็ป่วยป่วยเพราะอะไรใจป่วยเพราะรักโลกนั่น มะเร็งกินใจของคนอยู่ที่ไหนรักโลก นั่นแหละถ้าเอาธรรมะมาแปลก็แปลว่าบาปหรือเอามานรก นั่นหาที่ไหนหานรกสวรรค์ในอกนรกในใจหาอยู่ที่ใจ ถ้าเห็นสวรรค์เราก็รู้ว่านรกเป็นยังไงนี่เราไม่เคยดูสวรรค์เราไปดูแต่นรกอยู่กับนรกจิตใจของคนคุกคีอยู่กับนรก อยากร่ำรวยจะสวยงามโยมก็พูดแล้วเมื่อกี้นี่นั่น อยากหมดหนี้อยากหมดหนี้แล้วก็ไปหามาให้ยุ่งนะคนเราชอบยุ่งถูกใจไหม คำของพระเจ้าคนเราชอบยุ่งอยู่ดีๆไม่เอาไปหาเรื่องมายุ่ง นะหาอยู่หากินก็พอได้อยู่แต่ว่ายังไปหานี่มาอีกนะ หาความมาจากไหน นะมันเข้าไหมเข้าใจไหมโลภก็มาจากร่ำรวยอยากร่ำรวยนั่นเห็นไหมอยากไปมรกอีกว่าร่ำรวยสวยงามเป็นมรกไง ไม่ใช่พูดที่นี่ในพูดในลำว่างๆนี่นะ นั่นสวรรค์ในอกนรกในใจ ไปหาที่ไหนหานรกก็ดูร่ำรวยสวยงาม เป็นนรกนะ ร่ำรวยมาแล้วก็ อยากสวยงามสวยงามไปแล้วก็คนอื่นมาชอบหรือแต่งงานลูกๆหลานๆก็ถึงกันหวงกันทะเลาะกัน นั่นหรือมีครอบมีครัวมีลูกมีเต้ายังทะเลาะกันเจ้าหน้าที่เป็นนายใหญ่นายโตไม่ใช่หรือเป็นเรื่องเป็นราวกันอยู่นั่น มีครอบมีครัวมีลูกใหญ่แล้วจะไปหาแต่งงานเล็กกับเด็กเล็กๆอีก นั่นถูกไหมคำว่าคนเราชอบยุ่ง อยู่ดีๆไม่เอานั่นเห็นในหลวงพาทำอยู่แล้ว องค์รัชกาลที่9หนึ่งไม่มีสองพระราชินีขออะไรขอในหลวงหนึ่งไม่มีสอง นั่นเข้าใจไหมหนึ่งไม่มีสองก็มีคู่ครองคนเดียวมีอยู่ไม่ต้องไปหายุ่งอีกนั่น นั่นแหละหนึ่งไม่มีสองให้มีอยู่แต่ว่าให้มีคู่ครองตามหลักของพระเจ้าก็เป็นอย่างนั้น ถ้ามีก็มีให้มีอยู่มีครอบครัวแต่ให้มีหนึ่งเท่านั้น ถ้ามีเจ้าอีกยุ่งนะ <laughs> ก็มาเลยก็คนเราชอบยุ่ง นะเข้าใจนะทั้งเรื่องทำบุญจะเข้าใจเรื่องทำบุญเท่านั้นแหละไม่มีอะไรหรอก นะพระเจ้าพระสงฆ์มีกี่รูปประเทศไทยวัดมีกี่วัดแต่ส่วนมากไม่สอนให้ทนทำบุญ เห็นไหมยังฟ้อง มหาไพวันมหาสมปองกันนั่นท่านสอนให้คนหัวเราะเยาะอย่างโน้นอย่างนี้
ครับ
นะ